สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนายเจเดตอนนี้ก็มาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Naruto Magic ครับผม ซึ่ง ผมไปเจอกับเพื่อนมาสักพักใหญ่ๆ เมื่อแบบ สองสาม ปีที่แล้ว แต่ตอนนั้นน่าจะยังไม่ได้ทำช่องนี้นะครับ ซึ่ง เอาล่ะ ซึ่งผมเพิ่งเห็นว่ามันมีอัปเดตอะไรมาก ซึ่งมีหลายหลายตัวเพิ่มมาที่จริงมีแค่ประมาณ เจ็ดแปด ตัวตอนนี้เพิ่มมาเยอะมากเลยครับผมก็ เราเล่นตัวอะไรกันดี มาเราต้องเล่น นี่ พระเอกของเราเลยอุซึมากินารูโตะ เป็นโฮคาเงะแล้วครับผม <laughs> ดู
だってばよ。
อะไรวะดิ ซึ่งผมก็ไม่รู้คีย์ในการนี้ชาร์จกะก่อน โอเคชาร์จกะ ได้เวลาแล้ว จัดเซนกัน จัดเซนกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย แต่มัน รุ่นที่สอง เอาละ โมเซียน หมวดเก้าหาง โอ้ย นี่ นี่เป็นไงเล่า นี่ มา เฮ้ยซูซานาโอ ดูซูซานาโอ ชาจักะที่พร้อมแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยเราโตตอนเด็ก โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะ อะไรวะเนี่ย มา มาเราเลือกเล่นอะไรดี ตัวที่ผมชอบที่สุดในนารูโตะแล้วกันอิทาจิ วาตาชิวะ อิทาจินะ บอกเลยนะว่าถ้าอิทาจิมา ภาพลวงตา แต่โดนภาพลวงตาของฉันแล้วเป็นไงเราภาพลวงตาโอ้ย สื่อสารนะโอ สื่อสารนะโอ ฟันเธอจะมาสู้ฉันได้ไงแล้ว น้ำมัน รุ่นที่สี่ ภาพลวงตาโดนภาพลวงตาอยู่ดิโดนภาพลวงตาอีกรอบนึง เฮ้ยเฮ้ยนก ฉันไม่ชอบศิลปะของนาย ภาพลวงตา ราชการใช้จัดการแล้วเดินภาพลวงตา อืออืออือ <laughs> ดูดูหน้า โอ้ยได้ขอเวลาแป๊บหนึ่งฉันจะกะ เฮ้ยไม่ใช่กระดาษไม้ ได้ที่จะสู้กับอิทาจิอย่างฉันงั้นเหรอ คิดเร็วไปสิบปีเว้ย คาถาลวงตา ฮึบฮึบเตะเตะต่อยเตะต่อย คาถาลวงตา อืออืออือเรียบร้อย อะไรนายจะทำอะไร คาถาเพลิง กระถาเพลิงบอลเพลิงยักษ์เอ้ยนายอยากเล่นอิทาจิตามเหรอ อืออือบอกบอกเลยบอกเลยบอกเลยนะบอกเลยนะคาถาลวงตาของฉันอะ นาโตะนาโตะหัวอย่างงี้ เฮ้ย ภาพลวงตาเรียบร้อยจะสู้คาถาภาพลวงตาของฉันได้ยังไงเล่าเมื่อกี้ไม่ใช่คากาชินายแพ้ฉันอีกรอบแล้วนายอยากแพ้ฉันอีกรอบหนึ่งไหมล่ะ คาถาเพลิงคาถาลวงตา คาถาเพลิงบอลเพลิงยักษ์ โอ้ยโอ้ย กา โอ้ย โอ้ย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  เอาละฉันจะจัดการนายซะคาถาลวงตา นายทำอะไรของนายน่ะ คาถาเพลิงบอลเพลิงยักษ์คาถาลวงตา โอ้ยโอ้ยก้าวหางก้าวหาง โอ้ยโดน ตาย โอเคนี่ตัวอะไรในนาโตะเนี่ย
Perhaps.
What the fuck เสียงเหมือน เอ็น พี ซี Minecraft เลย What the fuck มีอันนี้เพนมีดาบของ ไอ้จำชื่อไม่ได้ แต่นี่เป็นใครเนี่ย What the fuck มีนกเน่เลยเหรอเป็นใครเนี่ย เอา เอาใช้ท่าของนี้ ใช้ท่าของโอโรจิมารุ ท่าไม่เหมือนกันสักท่าเหรอ เฮ้ย อะไรอะ โอ้ ฟัน เอออะ มันมีทุก skill กันเลยนี่หว่าเป็นใครเนี่ยเฮ้ยนี่มัน ดูที่สี่ฉันฝากความหวังไว้ไว้กับเธอนะ ไปเลย กระถานเชิญ เต่า ไปเลยไม่ใช่เต่ากร เอ้าลูก ลูกคิดจะทำอะไรเนี่ย พ่อคือพ่อนะ กระตุ้นแกวงจักร ฮึบ ฮึบจ้ะเฮ้ย เฮ้ย ที่จะทำพ่อแบบนี้ไม่ดีเลยนะ หมดสถาง ฮึบ เฮ้ย จ้ะ โอ้โหก้าวหาง นักรบผู้แข็งแกร่งยังไงเล่า <laughs> วิดเวิร์นวิดเวิร์น โอเคเราลองมาใช้นี้ โอ้ตัวแดงกำเลย บอกเลยว่า ลูกเตะของฉันอ่ะอย่าเฮ้ยนั่นมัน โบโลโต มันแยกนาโตะจะมาสู้ฉันได้ยังไงเล่า เอาเอาพลังหมด <laughs> พลังหมดพลังหมด เฮ้ยมาดาระ ทำไมเพื่อนฉัน เฮ้ย มาดาระเหรอมาดาระเหรอตามเนื้อเรื่องไม่เล่า นี่นี่ตามเนื้อเรื่องไม่เล่า เฮ้ย เออเตะเขาให้ นี่มันตามเนื้อเรื่อง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคาถาไม้คาถาไม้ เออเตะเขาให้ จ้า อะไรวะเนี่ย